สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ไม้ที่ผมเพิ่งได้มาใหม่นะครับ ก็คือเจ้าตัว Axforce นะครับ Axforce 80 นะครับ ก็สไตล์ผมก็จะรีวิวเทียบกับไม้ตัวที่ผมเคยใช้เนาะเพราะว่าก็จะพูดถึงเกี่ยวกับประสบการณ์การตีเป็นส่วนใหญ่นะครับ ผมซื้อมา 2 ตัวนะครับ นี่ นะครับ ตัวหนึ่งเป็น 5U นะครับ กับอีกตัวหนึ่งเป็นตัว 4U นะครับ นี่เนาะ ตัว 5U ก็จะเป็นกริบ G6 นะครับ ขึ้น N ได้สูงสุดที่ 29 ปอนด์เนาะ แต่ตัว 4U ก็จะเป็นกริบ G5 นะครับ ขึ้น N ได้สูงสุด 30 ปอนด์ เดี๋ยวไว้ว่างๆผมจะมารีวิวตัวอื่นให้ฟังด้วยนะครับ เนาะ คือตอนนี้เนี่ย ผมก็ใช้หมดเลยเนาะ Axforce นะครับ 80 88D Pro 100ZZ นะครับ 99 Pro สีแดงนะครับ แล้วก็ 99 Pro สีขาวเนาะ บ้าไม้ตบมากนะครับ ตอนนี้ก็เลยพยายามที่จะเสาะแสวงหาไม้ตบที่เป็นตัวของตัวเองมากที่สุดนะครับ รีวิวคร่าวๆนะครับ ก้าน 2 ตัวนี้นะครับ ผมบอกเลย Axforce 80 ไม่ว่าจะ 4U หรือ 5U เนี่ย ก้านเท่ากันเดะ เนาะ ถ้าเทียบกับ ถามว่าความแข็งเริ่มจากก้านก่อนเลยแล้วกันนะครับ ถามว่าความแข็งของก้านเนี่ย มันเป็นยังไงนะครับ เทียบกับตัวอื่น ตัวนี้เนี่ย มันเป็นไม้ 4U เนาะความแข็งของก้านมัน จะอ่อนกว่า 100ZZ เล็กน้อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้แข็งเท่า 88D Pro นะครับ ด้วยความที่ก้านของเขาเนี่ยทำออกมาเป็นตัวที่มีความสลิมนะครับ สลิมระดับหนึ่งเนาะ แต่ก็ถ้าจับเทียบดูเนี่ย มันสลิมกว่า 99 Pro นะครับ เอ้ย สลิมกว่า 88D Pro แล้วก็สลิมกว่า 99 Pro สีขาวด้วยนะครับ ผมว่าความใหญ่ของก้านมันเนี่ย พอๆกับ 99 Pro สีแดงเลยนะครับ พอๆกันเลย ถ้าให้เทียบความแข็งก้านนะ เอาตรงๆนะครับ ความแข็งก้านเนี่ย 100ZZ แข็งสุด นะครับ รองลงมาเนี่ยเป็น 88D Pro นะครับ รองลงมาเป็น Axforce 80 นะครับ แล้วก็ 99 Pro เหมือนจะอ่อนสุด นะครับ ในบรรดาความแข็งนะ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ย ความอ่อนของก้านเนี่ย มันจึงเป็นข้อดี ที่ช่วยให้ไม้เนี่ย มันสามารถ defense หรือว่า ดีดลูกกลับหลังไปได้ไกลนะครับเวลาเกม defense เนี่ย ความอ่อนของก้านความดีดของก้านตัวนี้ มันจะช่วย เวลาต้องรับลูกตบหนักๆเวลาฝั่งห้ามตบมาหนักมากๆเนี่ย ไอ้ไม้ก้านแบบเนี้ย ที่มันอ่อนและแข็งกำลังดีเนี่ย คือไม่ได้แข็งเวอร์เหมือน 88D เนาะคือ 88D คือเขากับ 100Z เนี่ยเขาทำมาเป็นไม้ตบกับไม้ drive เนาะเพราะฉะนั้นก้านต้องแข็งเวอร์อยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยมันอ่อนลงมานิดนึงนะเพราะฉะนั้น เวลาตีเนี่ย มันจะมีความดีดที่ไม่ได้รู้สึกว่ามันหน่วงเกินไปนะครับเพราะว่าหัวมันเนี่ยไม่ได้หนักมาก เนาะ คือ 5U เนี่ยครับ 5U เนี่ยหัวมันจะหนักกว่า 4U นะครับ ต่างกัน balance point ต่างกัน 2 มิลนะครับเพียง 2 มิลเองซึ่งพอขึ้นเอ็นกับพันกริบปรับแต่งแล้วเนี่ยคุณสามารถปรับให้มันเท่ากันยังได้เลย นะครับ ผมเอาไปเทียบแล้ว balance point มันเท่ากับตัว 100ZZ เลยนะครับ เนาะ สิ่งที่มันต่างกับ 100ZZ ก็คือ ความยาวของก้านเนาะ ลองเทียบให้ดูนะครับ ความยาวก้าน นี่นะฮะเริ่มต้นเท่ากันเนาะจะเห็นว่า 100ZZ เนี่ยก้านมันเนี่ยสั้นกว่านะครับ เพราะฉะนั้น 100ZZ เนี่ยเวลากระแทกลูกหรือดาดลูกเนี่ย มันย่อม แม่นและรุนแรงกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ถามว่า ไอ้ตัวนี้มันดาดดีไหมมันดาดดีมากครับ คือมันไม่ได้หน่วงเลยตัวไม้นะ มันดาดดีแล้วก็ยังช่วย defense ได้ดีกว่า 100ZZ กับ 88D Pro อีก เวลาที่จะเล่นลูกเวลาเขาตบมาปุ๊บแล้วเราไม่ได้จะดาดแข่งใช่ไหมแต่ว่าเราจะ งัดขึ้นไปทางซ้าย ไปมุมซ้ายไปมุมขวาอย่างเงี้ยครับเวลาที่เขาตบหรือว่าเขาวางหน้ามาแล้วลูกมันแฟลตมากๆเงี้ยแล้วมันจะจิกพื้นเนี่ยแล้วเราอยากจะสาดซ้ายสาดขวาเนี่ยไอ้ตัวเนี้ย มันสาดถึงหลังได้สบายเวลาตี back ก็สบายตัวเนี้ยนะครับเพราะว่าก้านมันไม่ได้แข็งมากนะครับ บวกกับหัวที่มันทำให้ balance point มันประมาณ300 302 304เนี่ยซึ่งรวมเอ็นไปเนี่ย มันก็มี balance point ระดับหนึ่งเนาะประมาณ 100ZZ เลยนะครับ ซึ่งมันพอประจวบเหมาะกันแล้วเนี่ยมันทำให้การดีดลูกหรือการ defense เกมแบ็คแฮนด์เกม defense เนี่ย มันไม่ได้ด้อยกว่า 100ZZ เลยนะครับ เผลอๆทำได้ดีกว่าด้วยซ้ำเทียบกับ 100ZZ นะครับคือมันเล่นง่ายกว่าว่างั้นแหละถ้าเทียบความแข็งกระด้างนะ 100ZZ อาจจะบางคนอาจจะว่าแข็งสุดเนาะ 88D Pro อาจจะ soft ลงมานิดนึงแต่มันมีความหนักแน่นเนาะ 88D Pro เนี่ยแต่ 99 Pro นี่คืออันนั้นคือหลุดโลกเลยนะ 99 Pro คือมันเป็นสายบุก บุกหนักอันนั้นเนี่ยมันจะไม่ค่อยเอามาได้เท่าไหร่มันจะหน่วงไปนิดนึงเนาะแต่ว่าตัวเนี้ย อันเนี้ยมันใช้ง่ายกว่า 88D Pro และใช้ง่ายกว่า 100ZZ นะครับมันเบากว่า ไม้ 4U นะไม้ 4U เอามาชั่งน้ำหนักแบบไม้เปล่าๆเลยนะครับเริ่มต้นน้ำหนักเนี่ย เพียงแค่81กรัมเองนะ แล้วก็ไม้ 5U เนี่ยเริ่มต้นมันเนี่ย78 79กรัมเองคือมันน้อยพอเอามาใส่เอ็นปุ๊บเอามาใส่ grip ตัวนี้น้ำหนักรวม 4U เนี่ยอยู่ที่ประมาณ84กรัมเองครับ ถือว่าน้อยมากเลยนะแล้วก็ไม้มีความคล่องตัวมีการคืนตัวไว เกมตบก็คือแน่นนะครับ ตบแน่นแต่ถามว่ามันตบจิกเท่า 88D Pro กับ 99 Pro ไหมไม่จิกเท่าแน่นอนนะครับเพราะพวกนั้น balance point เขาสูงกว่า แต่ว่าเกมตบตัวนี้มันจะออกแนว 100ZZ นะครับ แต่ด้วยความที่ผมรู้สึกว่าไม้น้ำหนักไม้โดยรวมมันเบากว่า 100ZZ นิดนึงเพราะฉะนั้นเกมตบมันอาจจะด้อยกว่า 100ZZ นิดนึงแต่มันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ คือมันตบได้ทะลุหลังเหมือนกันแล้วก็ จิกพอประมาณคล้ายๆ 100ZZ เกมดาดก็ดีแต่ว่าข้อดีที่มันเพิ่มคือเกมตบอาจจะด้วยความที่ 100ZZ มันแข็งมากเนาะก้าน 100ZZ มันแข็งมากเพราะฉะนั้นเวลา 100ZZ ตบเนี่ย มันจะรุนแรง ถ้าแรงถึงนะมันจะรุนแรงมาก ลูกมันจะไปอย่างมีพลังเลยแหละไอ้ 88D Pro เหมือนกันมันจะรุนแรงเหมือน 99 Pro มันจะได้เรื่องความจิกแต่ตัวเนี้ยมันจะตบ มุมตบมันจะ มุมตบโดยรวมนะเวลาตบสัก10ไม้อย่างเงี้ยมุมตบโดยรวมของมันจะคล้ายๆ 100ZZ เกือบ8ไม้อะไรประมาณเนี้ยนะครับ มันจะทำให้จิกมากไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เนาะ ยกเว้นว่าถ้าใช้ grip G6 grip G6 ของตัว 5U เนี่ยนะครับ อันนี้ก็จะเพิ่มเรื่องการจิกขึ้นมาเพราะ grip มันเล็กเวลาเราสะบัดข้อมือ หรือว่าสะบัด grip เนี่ย มันจะทำให้มุมลูกมันกดได้มากกว่าเนาะ แต่ถ้ามันเป็น grip G5 แบบเนี้ย เนื่องจาก grip มันใหญ่เนาะ แล้วผมไม่ได้ลอก grip ออกนะครับมันยังใหม่อยู่เนาะ เพราะฉะนั้นเวลาตบ จะทำให้มันกดเนี่ย มันย่อมทำได้ยากอยู่แล้วสรุปก็คือมุมกดมันพอๆกับ 100ZZ แต่ว่าการคืนตัวการดีดอะไรเงี้ยพอๆ 100ZZ อะไรครับเอาจริงๆอ่ะคือมันกล้ามันอ่อนกว่านิดนึงมันมาช่วยในเรื่องเกม defense มากกว่าเรื่องการ control อะไรเนี่ยไม่ได้ต่างกัน มันไม่ได้อ่อนถึงขั้นว่าย้วยจนกระทั่งแบบคุมลูกไม่ได้นะ ลูกไม่ได้แบบไม่แม่นนะใช้ตัวเนี้ยแม่นเหมือนกันเลยคือความแข็งระดับเนี้ย มันออกลูกแม่นมากครับคล้ายๆกับไม้ก้านแข็งที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้เนาะ แต่ว่า จะมีนิดนึงคือเรื่องความเบาของไม้นี่แหละ ผมว่ามันเบา คือมันเบาจนมันบางที เอ๊ะมันทำให้เรารู้สึกว่ามันก้ำกึ่งว่าเฮ้ยมันเป็นไม้ตบหรือมันเป็นไม้ balance กันแน่วะ ประมาณนี้ครับ ทั้งที่สเปคมันเหมือนจะค่อนไปทางตบ แต่พอใช้ปุ๊บมันเหมือนบางทีมันก็เป็น balance ไปในตัว มันคล้ายๆ Arc 11 แต่มันตีง่ายกว่า Arc 11 หลายเท่าเพราะว่า มันไม่สะท้าน บอกเลยตัวนี้ไม่สะท้านนะครับ สรุปเลยก็คือตบ ใช้ได้นะครับ ดาดดีนะ ดาดไว หน้าไม้ไว ตบแน่นเนาะตบแน่น ผมขึ้น N Ultimax นะครับ 4U ขึ้น Ultimax 66 28 ปอนด์เนาะ ส่วน 5U ผมขึ้นเป็นตัว Li-Ning ตัวใหม่สีแดง N65 ก็ตีดีเหมือนกัน อันนี้มีรีวิว N ให้ด้วย Li-Ning N65 เป็นตัวใหม่เลย เขาบอกว่ามันเหมือนคล้ายๆเป็น Li-Ning Number 1 แต่ขาดยากขึ้น สลิปยากขึ้น ซึ่งก็จริงตบดีเหมือนกันสำหรับ 5U นะ แล้วก็ไอ้ 4U เนี่ย เอาจริงมันไม่ค่อยต่างกันนะไอ้ 4U กับ 5U เนี่ย ผมซื้อ 5U ก่อนตอนแรก แล้วมันตบรู้สึกว่ามันดูเบาๆ เพราะมันตบไม่ได้ไม่เท่า100 ZZ ไง ผมเลยไปเอา 4U มา แล้วคิดว่ามันจะตบแรงขึ้น สรุปก็คือ เหมือนกับ ด้วยความที่น้ำหนักไม้มันเพิ่มขึ้นนิดนึงเนาะ คือมุมตบมันไม่ค่อยเปลี่ยนเท่าไหร่นะ มันต่างกันนิดนึงมุมตกอะ 5U จะจิกกว่านิดนึง แต่ไม่ได้จิกเท่าขั้น 88D หรือ 99 นะ มันจิกกว่านิดนึงสำหรับ 5U นะ แต่ว่าความแรงที่มันหุ้มลูกแล้วลูกพุ่งไปอ่ะ ผมคิดว่า 4U มันทำได้ดีกว่านะครับ ในเรื่องลูกตบนะ ลูกดาดอย่างเงี้ยลูกก็น่าจะมีพลังกว่านะครับ ลูกมีพลังกว่า แต่ถามว่าเกมเร็วๆก็ไม่ค่อยต่างทั้งคู่ก้านมันช่วยดีทั้งคู่อ่ะ มีพลังไม่มีพลังลูกมันก็พุ่งอยู่ดี ถ้าขึ้นตึงๆนะครับ control ก็พอๆกันครับ 4U 5U นะครับ ก็แนะนำเนาะ แนะนำ สำหรับ มือใหม่ก็ใช้ได้เลยไม้เนี้ยไม่ต้องห่วง เพราะว่ามันเกือบจะเป็นไม้ balance แล้วมันจะตบมันเป็น balance ไปทางตบ แต่มันไม่ได้ตบจ๋านะ มันเป็น balance ไปทางตบนะครับ ก็แนะนำถ้าเป็นผู้หญิง 5U ใช้ได้แน่นอนตีสนุกด้วย เพราะว่าหน้าไม้มันไว Defense ดี Attack ดี Control ดี เนาะได้หมด คือมันก็ครบจบในไม้เดียวอะ แล้ววัสดุเขาก็ดีด้วยขึ้นเอ็นได้เยอะนะครับ ไอตัว AXFORCE 80 เนาะมี chenlong เป็นพรีเซนเตอร์นะครับ ก็ลองหามาดูนะครับ ส่วนตัว 3U ผมยังไม่ได้ลองเนาะ จริงๆ ก็อยากลองอยู่เหมือนกันนะ แต่ยังไม่มี <laughs> แค่นี้ก็ งบบานแล้วครับ 5U เนาะเหมาะกับผู้หญิงเหมาะกับเด็กนะครับ ที่ คือมันไม่ได้ลำบากเหมือนมันไม่ได้ตียากเหมือน100ZZ อะเนาะแล้วก็ไม่ได้แบบดูหนัก บางคนก็ว่า 88D Pro ตีง่ายแต่ผมว่ามันก็ยังมีหั่นอย่างนิดนึงอะที่มันอาจจะไม่ได้ตีง่ายซะทีเดียวเนาะถ้าแรงข้อเรามันไม่ถึง ส่วนตัวเนี้ยตีง่ายแน่นอนนะ ก้านก็ดีดด้วยเนาะ <coughs> ส่วน 4U ก็เหมาะกับ user ทั่วไปนะครับ ก็อาจจะไม่ต้องแข็งแรงมากก็ได้นะไม้เนี้ยผมว่า ไหว มันดี มันไม่ได้ดีกว่า มันเบากว่า 88D Pro เพราะฉะนั้นไหวอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ ก็รีวิววันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็กด Subscribe กดไลค์ ติดตาม ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็อาจจะมาอัปเดตรีวิวไม้ตัวอื่น เทียบกันให้ฟังใหม่ ซึ่งไอ้ 88D Pro ผมยังขอไม่พูดแล้วกันเนาะเพราะมีคนพูดไปเยอะแล้ว แต่อาจจะพูดก็ได้นะครับ ในคลิป ถัดไปเนาะ มันเป็นไม้ที่อยู่กลางๆครับตัวนี้ กลางๆระหว่าง 99 Pro กับ 100ZZ ความรู้สึกผมนะ แต่มันก็ยัง มีความแข็งอยู่ระดับหนึ่งเนาะ แต่ Axforce เนี่ย นุ่มกว่าบอกเลยนุ่มกว่า แต่เอานุ่มสุดเลยนะ เอานุ่มสุดอะ99 Pro แต่มันหน่วงแค่นั้นครับ 99 Pro มันหน่วง แต่มันนุ่มมาก เพราะว่าเอ็นมันห่างเนาะรูตะไก่มันใหญ่และเอ็นมันห่างกัน เพราะฉะนั้น 99 Pro เนี่ย ผมบอกเลยนุ่มสุด นุ่มกว่า Axforce อีก Axforce ก็จะกำลังดีไม่สูญเสียความกระด้างเกินไป ไม่นุ่มเกินไป แต่นุ่มไม่ได้สถานเนาะ โอเคครับ ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ